สวัสดีครับเกรียงไกร togo ครับ วันนี้เอาอยู่ที่ม่อนแจ่ม นี่ครับ บรรยากาศของม่อนแจ่มของวันที่สิบห้า สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ แวงมาครับดูจากต้นไม้ เย็นมากครับตอนนี้น่าจะ ยี่สิบ นิดอะยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามเองครับ เชื่อว่าพรุ่งนี้เช้าคง หมอกคงเยอะพอสมควรครับ มันครึมๆอะครับเหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศม่อนแจ่ม ทางขึ้นนี่ค่อนข้างโหดพอสมควรครับ ครับ เดี๋ยวเอาพาไปดูรอบๆนี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคครับมี เครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครก มีกระจกมีอ่างล้างหน้า ปกติครับ ทั่วไป เขายังบอกมา นี่พาไปดูข้างบนครับ เอาไปนอนเต้นกระโดมกระโจมครับ เต้นเต้นโขมเต้นอะไรเงี้ยโดมครับ นี่สามารถเดินลงไปด้านล่างได้ครับ นี่วิวอีกฝั่งหนึ่ง แล้วพักที่ม่อนสายลมครับม่อนสายลมข้อดีคือ มันจะเห็นวิวของม่อนแจ่มได้สามร้อยหกสิบองศาครับ คือเป็นอยู่ตรงยอด ยอดของ เขาเขาลูกนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้านบน รถเริ่มเยอะแล้วครับ พาไปดูด้านบน ดูวิวแต่ละที่ครับเนี่ย นี่ นี่ วิวตรงนี้สวยมากเลยครับเนี่ย นี่ นี่ครับ นู่น เห็นได้ไกลมากเลย นี่ขึ้นมาอยู่ตรงลานจอดรถครับ ก็คืออยู่โดอยู่ด้านบนของดอยเลยครับ ที่พักม่อนสายลม น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง ของม่อนแจ่มครับ ตามรีวิวตามอะไรอย่างแล้ว พาลงมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นลานจักกางเต็นท์ได้ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ตรงนู่นก็เป็น ที่พักเหมือนกัน นู่นก็สวยเหมือนกันนะครับ วิวตรงนี้ก็สวยมาก สวยมาก นี่ครับ ลมบลมดูตรง ต้นไม้ เย็นมาก มาม่อนแจ่มมากินหมูกระทะครับ ดูวิวหมูพอดูการกินหมูกระทะที่วิวสวยสุดนะครับดูนะ นี่ โอ้โห ครับ ครับ นี่ครับเต็นท์โดมครับ ลาไปกับบรรยากาศนี้เลยครับ ม่อนแจ่ม เชียงใหม่